ราดได้ตามชอบเลยนะคะ น่ากิน
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับกวางเจาเข้าครัว วันนี้ขอเสนอเมนู ขนมรังนกใบเตยค่ะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย
มาเริ่มเตรียมในส่วนของใบเตยหั่นชิ้นค่ะ และน้ำสะอาด โดยกวางจะเอาใบเตยใส่โถปั่นไว้ค่ะ ตามด้วยน้ำสะอาด ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ ได้แล้วเอาเทกองผ่านกระชอนไว้เลยค่ะ จะได้แบบนี้เลยนะคะ แล้วมาเตรียมต่อในส่วนของแป้งข้าวเจ้าค่ะ แป้งมัน น้ำกะทิ น้ำใบเตย น้ำตาลทราย และเกลือป่นค่ะ โดยกวางจะเอาแป้งข้าวเจ้าใส่อ่างผสมไว้ค่ะ ตามด้วยแป้งมัน น้ำตาลทราย เกลือป่น และน้ำกะทิค่ะ คนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ พอแป้งละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ กวางจะใส่น้ำใบเตยลงไปค่ะ คนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ได้แล้วกวางจะเทกองผ่านกระชอนใส่กระทะที่จะใช้กวนค่ะ ใช้ไฟอ่อนกวนตลอดเลยนะคะ กวนจนน้ำแห้งแป้งจับก้อนเลยค่ะ ได้ประมาณนี้เอาใส่อ่างผสมไว้ค่ะ กวางขอโรยแป้งมันเพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะ และจะคลุกผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ของกวางได้ประมาณนี้นะคะ แล้วกวางจะใช้เป็นกระบอกบีบคุกกี้แบบนี้ค่ะ ใช้รูกดประมาณนี้นะคะ ตักขนมใส่ไว้เลยค่ะ และจะใช้เป็นขันข้าวแบบนี้ค่ะ ทาน้ำมันให้ทั่วๆเลย แล้วกวางจะขนมมาบีบใส่ขันข้าวเลยค่ะ บีบวนๆทบกันไปมานะคะ ได้หน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ กวางจะทำต่อจนหมดเลยนะคะ ได้แล้วจะเอาเรียงใส่ลังถึงไว้ค่ะ และกวางจะขึ้นนึ่งบนน้ำเดือด สิบ นาทีนะคะ ครบเวลาเปิดมาจะได้แบบนี้เลยค่ะ เอาลงพักไว้ให้เย็นเลยนะคะ มาทำในส่วนของน้ำราดกันค่ะ โดยใช้น้ำสะอาด น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลอ้อย และงาขาวคั่วค่ะ โดยกวางจะตั้งหม้อใส่น้ำสะอาดลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว และน้ำตาลอ้อยค่ะ กวางจะใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนแล้วคนจนน้ำตาลละลายเลยนะคะ พอน้ำตาลละลายหมดกวางจะหยุดคนทันทีค่ะ แล้วกวางจะเบาไฟอ่อนปล่อยให้เดือดแบบนี้ ห้า นาทีนะคะ ครบเวลาปิดไฟพักไว้ให้เย็นเลยค่ะ ขนมเย็นแล้วมาจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ จะได้แบบนี้เลยนะคะ โรยงาขาวคั่วอีกหน่อยค่ะ และน้ำตาลราดได้ตามชอบเลยนะคะ อืม น่ากิน
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ ขนมรังนกใบเตยที่กวางทำในวันนี้นะคะ รสชาติของเขาก็จะหอมใบเตยหวานนุ่มละมุนลิ้นมากๆเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะ รับรองค่ะว่าอร่อยแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกวางด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย